โอเคมาต่อ part สองอืม รู้สึกว่าอุ้ยมุงมิงอุ้งมิงเกือบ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 ยิงนะไปดูพี่ไอโตะมาแล้ว เดินสองค่อนข้างจะอุ้ย โดนงาบหัวในเมื่อกี้ จะลงวันละสอง part ก็พอน้องอ้าวมาแต่แรกก็ตายเลย แต่แรกก็ตายเลย อุ้ยอุ้ยดีนะทันอ่ะ อ้าวมุกเบสิกกรรม ทำไมมันต้องทำอย่างเงี้ยโอ้โหมีไก่อยู่ โอ้โห โอ้โหมาจากไหน ใช่ไหมอุ้ย ไม่ไม่มามา เธอเป็นใครเนี่ย คุณอะไรสักอย่าง นี่เธอน่ารักอ่ะเอ้ยเออพาฉันไปอย่างนั้นเลย อ้าว เออแบบเออ พี่ แปลว่ามันต้องมีอะไรแหละ ที่มันทำอย่างเงี้ย นี่เธออย่ามาโยนฉันอย่างนั้น เอ้าแค่นี้ก็แทงตูดแล้ว โอ้ยดีนะทันทัน โอ้ยคิดว่าโดนดอกบัวตายอีกกรรม โอเค มา เอากำ กำเบย นั่นโอ้โหห้ามกระโดดใส่ไก่ด้วยนะ โอ้โห ต้องทำอย่างนี้สินะเอ้า เออ นั่นสมหน้ามัน อุ้ยเฮีย นี่ อ้าว แม่งผุดขึ้นมาเป็นเหตุ โอ้ยตัวปุ่มปุ่มหลุดปุ่มหลุดกำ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 อย่างนี้ โอ้ยไม่ใช่อย่าไป แกไปอยู่กับเพื่อนกันนู่นแกไปอยู่กับเพื่อนกันนู่น อ้าว เป็นงั้นไป โอเคฉันควรจะเอาเหยื่อไปหนึ่งตัว ก็คือเจ้านะ ตายเพราะอะไรวะ เมื่อกี้ไม่ได้มองเห็นไม่ได้มองไม่ใช่มองไม่เห็น เออ โอเค double kill เนาะอ้าว โดนหลอกอีกแล้ว โอ้โห ตายสามสิบครั้งด้วยกัน ทั้งหมดนี้ตายสามสิบครั้งด้วยกัน อุ้ย กำ อ๋อตัวนี้ห้ามเหยียบหัว ลืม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  ดูพี่ไอโตมาแล้วนี่นาทำไมเรายังตายอยู่เลยเนี่ย เป็นเพราะอะไรเอ่ย อาจจะเป็นเพราะพลังงานก็ได้ เจนสัมผัสได้ เจนสัมผัสได้ จีนจีนเหรอ จีนเหรอ เจนใช่ไหม จีนใช่ไหมได้ อืม โอเค บามันไป เออ ฉันรู้ความจริงแล้ว อ้าว มีสองชั้น ข้างบนของหนามก็ยังมีหนามกำ เอ้า โดนไก่ทับอีก โยนไปเองแท้ๆโดนไก่ทับ เอาหาย อยากหันเพื่อนมึงไหมล่ะ ตั้ม ฉันรู้มุกของแกหมดแล้วตรงนี้ จะมาอีกรอบ โอเค อ้าว โอ้โห คิดว่าหมดแล้วนะ ยังจะมีอีก อืม เจริญ พร พร กรรม พร แปลว่าหนังโป๊ไม่ใช่ เอาลืม ลืมมุกตื้นๆ ลืมมุก อีกอย่างนะ ปุ่มหลุด หาก็ หาก็แค่ หาข้อแก้ตัว พี่ปุ่มมันหลุดจริงว่ะ เฮ้ย ไม่น่าพูดเล่นเลย แม่งหลุดแล้วต่อยากด้วยปุ่มโน้ตบุ๊ก โอ้ มันกดลงได้ด้วยนี่หว่า เก็บของเนี่ย เอ้า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปกัน ช่างมัน โอ้โห ตั้งนานแล้ว ยังอยู่ที่เดิมกำ ไม่เหมือนพี่ไอโตเลย พี่ไอโตป่านนี้เขาไปถึงไหนถึงไหนแล้ว หรือว่าจบแล้วก็ไม่รู้ ต้องเอาตัวนี้ไปสั่งเวย โอเค นั่น ดีนะ เซฟหอยแล้ว ไม่งั้นเราไม่มง ไม่ยุ่งกับมุกตื้นๆอย่างนี้หรอก อุ้ย อยากจะร้องไห้ โอ้โห อ้าว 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 กำ อ๋อ อ้าวกรรม มันจะเด้งแบบมันเด้งแบบนี้เลยนะจ๊ะ อุ้ย ยังไงก็ตกตกตกไปเถอะ อุ้ยปิงเยอะมาก ห้าแปดเนี่ย ปกติอย่างอย่างมึนน่ะ อันนี้ อ๋อ อันนี้เขาให้เก็บฮะ ไม่ได้ให้อันนี้ ไว้ให้ใช้กับตัวคนตัวตัวหนึ่ง โอเค เอ้า กำ เอ้า ไม่น่าเอานั้นไปนู่นเลย ต้องเอาอันนี้ มานี่ อืม เอ้ย ปล่อยลงอย่างนั้นทำไมล่ะ มันไม่ได้ ไอ้นี่แม่งก็ปล่อยไม่ได้อยู่ดี อ๋อ คิดว่าผีแม่งจะโดนบัง โอ้โห อยู่ที่เดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้า ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ครับ เอ้า ทำไมไม่ได้วะ เงิบ อยากจะร้องไห้ น้ำตาจะแฉ เอ้า โดนอีกแล้ว หัวโดนบล็อก เอ้า ห้าสิบแล้ว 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 เออ เออ แค่นี้ โอ้โห งานเข้าเลย ต้องประมาณนี้เลยปะ อ้าวกรรม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ้าว อุตส่าห์จะถึง save point อยู่แล้วเชียวนะ จะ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  เฮ้ย ปุ่มหลุดกรรมไม่น่าเล่น
คนนี้ประมาณเท่ากุ๊กเลยอ่ะแบบร้อยห้าเจ็ดอ่ะ แต่มันใช้เวลาปีเดียวเองอะแกนะ ลดประมาณแปดสิบโลอ่ะ
โอ้โห อย่ากดกระโดดเด็ดขาด ตอนนี้กดตัวซ้ายย้ำๆเนื่องจากหลุด อืม รู้สึกว่าหยิบผีได้นะ ดูจากของพี่ไอโตแล้วอะ วิจินแป๊บ อ้าว มันติดหนึบกำ น้ำตาจะแชร์ขออะไรนะคะ โอ้โห หัวแตกกันเลยทีเดียว หัวกูแตกหมดชื่อคลิปกรรม
รู้ไหมทำไมคนนี้มันถึงลดรู้ป่ะ
ต้องเอาอันนี้ไปด้วยแน่ๆเลย เมื่อกี้เห็นแวบๆ เงือบ อ้าว เฮ้ย เอ้าเมื่อกี้ไม่ทันอ่ะ มัน มันให้เนี่ยเอาถือนี้ไปเวลาไอตัวนั้นโยนมาเราต้องรีบไป เพื่อเด้ง เพื่อเอาไอเนี่ยเด้งขึ้นไปไกลนู่นเลยอะ หรือไม่ก็ ตรงนี้ตายหลายรอบด้วยกันต้อง ต้องจริงจังนะโหหกสิบเราตั้งไว้ห้ามเกิน ห้ามเกินในเนี้ยเท่าไหร่นะ โอ้ย อือ นั่นแหละเราควรวิ่ง เอ้า กำแม่งหายไปหมดเลย เอ้า เราห้ามอยู่ริมห้ามอยู่ริมต้องอยู่ตรงกลางเว้ย เออ ไม่งั้นไปโมงเอา ต้องถือตรงนี้ไปแล้วก็ปาไว้ไกลๆถือตรงนี้ไปปาไว้นู่นเอ้ากำ เฮ้ยเกือบโดดเกือบกระโดดเกือบโดดเกือบโดด
อุ๊ยแต่คนนี้มันกินเยอะมากกว่ามันอ้วน
อืออือ
มันกินหมูกระทะแล้ว
บ๊ายบาย
ไม่กี่รอบ
โอเคจบกันไปกับด่านสองโอเคจะลงวันละสอง part แล้วกันนะบ๊ายบาย